ไวซ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยและชาวโลกครับพบเจอกับผมครับติ๊ดหนูบ้านสวน วันนี้มาในบรรยากาศที่ร่มรื่นครับอยู่ในสวน เห็นต้นไม้เห็นสระน้ำเห็นน้ำพวกนี้บรรยากาศค่อนข้างสดชื่นนะวันนี้ ดีเลยแหละ เดือนเมษาอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะว่ามีต้นบ้านมีต้นไม้ค่อนข้างจะเยอะนะ โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่ในคลิปของชีวิตติดโควิด EP 2วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการกักตุนอาหารสำคัญไหม หากว่าใครมีอะไรแลกเปลี่ยนก็แลกเปลี่ยนใต้คลิปนี้นะครับสำหรับ ในเรื่องของการกักตุนอาหารนะช่วงนี้ รู้สึกจะมีกระแสมาแรงจริงๆเลย ผมถูกไซโคมา2 อาทิตย์แล้วให้กักตุนอาหารนี่นะ จากคนรอบข้างนี่แหละให้ถูกไซโค โอ้พี่ดำจะไปไหน ช่วงนี้ผมว่า เราทุกคนนะ วิตกกังวลเรื่องของนอกจากเรื่องของการติดเชื้อโควิดนะ วิตกกังวลว่า จะเอาอะไรใส่ปากใส่ท้องนะโดยเฉพาะคนในเมืองใหญ่นะครับ วิตกกังวลเรื่องของการจะเอาอะไรใส่ปากใส่ท้องว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรนะเรื่องสำคัญ จะเป็นเหตุให้เกิดมีกระบวนการกักตุนอาหารเกิดขึ้น ทั้งที่ภาครัฐบอกว่าเฮ้ยมีเหลือพอทุกคนอย่ากักตุนมีเหลือพอ เอาเข้าจริงๆอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็เกลี้ยงเชลทุกที ก่อนอื่นต้องมาอธิบายกันว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนั่นเหรอเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้น เท่าที่ผมพอคิดได้นะครับมันมีอยู่2เหตุผล ใช่ไหมดำมันมีอยู่2เหตุผลนะ เหตุผลแรกคือคนกรุงเทพมีประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้ว1 ครั้ง ประสบการณ์อะไรเนี่ยเหรอคือประสบการณ์น้ำท่วมปี54ตอนที่น้ำท่วมบ้านออกไปไหนไม่ได้ ต้องกักตุนเสบียงไว้ อาหารแห้งบะหมี่สำเร็จรูปน้ำเปล่า กักตุนกันเต็มบ้านเต็มห้องกันไปเลย แต่ที่น่าตลกที่สุดคือ บะหมี่สำเร็จรูปอ่ะเรากินติดต่อกันเต็มที่ได้ไม่เกิน15 วันนะ หลังจากนั้นเราก็จะกินมันไม่ลง ความหวังเดียวคือเฝ้ารอให้ใครสักคนหนึ่งพายเรือมาพร้อมกับกล่องโฟม เอาอาหารมาแจก นั่นคือหนึ่งเหตุผลนะที่คนในกรุงเทพและคนในเมืองใหญ่และรอบปริมณฑล กระทำกัน เหตุผลที่สองคือ นอกจากวิกฤตโควิดครั้งนี้ มันทำลายสุขภาพคนไทยและทำลายสุขภาพคนทั้งโลกนะ สิ่งหนึ่งที่มันทำลายและทำลายได้ดีที่สุดด้วย ก็คือทำลายความเชื่อมั่นในรัฐบาลโดยเฉพาะรัฐบาลไทยเรานี่แหละ เสียเครดิตกับเรื่องนี้ไปมาก ตั้งแต่เรื่องหน้ากากอนามัยแล้วล่ะ บอกว่ามีพอมีพอสุดท้ายมันไม่พอ มันเลยเป็นเหตุให้คนออกไปกักตุน แต่เมื่อย้อนกลับ วนความมาทั้งหมดนะครับ ผมไม่รู้ว่า คุณจะคิดยังไงนะแต่สำหรับผมนะนี่เป็นแนวคิดของหนุ่มบ้านนอกคนอยู่สวนนะ เมื่อก่อนผมเป็นเหมือนทุกคนนะคิดว่าเงินคือคำตอบของทุกสิ่งนะ เงินคือความมั่นคงของทุกอย่างนะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ตกต่ำเศรษฐกิจตกต่ำมา3 ปีนะ ผมซับจางมา3 ปี4 ปีแล้ว แต่ท้องผมอิ่มตลอด ทำไมเพราะว่าความมั่นคงในด้านอาหารผมมีค่อนข้างจะสูงอะ ช่วงกลางวันเนี่ยผมจะทำผัดผักคะน้าเย็นจะทำน้ำพริก ถึงแม้ว่าไม่มีตังค์ใช้อะแต่ทุกวันนี้มีกินไม่ขาด คนชนบทมีความมั่นคงทางด้านอาหารอยู่สูง เนื่องจากอยู่ในแหล่งผลิตอาหาร คนในเมืองใหญ่ ไม่สามารถผลิตอาหารเองได้ เลยต้องพึ่งพาการ supply อาหารจากแหล่งอื่นมา ฉะนั้นคนในเมืองใหญ่จึงมีความวิตกกังวลเรื่องนี้ เป็นเรื่องธรรมดา แต่คนในต่างจังหวัดอะ สาเหตุที่ยังวิตกกังวลเรื่องนี้ เพราะว่า กระแสมันมา คนไม่ทันได้คิดถึงเหตุผลรอบข้าง ก็ทำตามกระแส ทำให้ แม้แต่บ้านนอก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็เกลี้ยงเฉียว <laughs> ซื้อไปไม่รู้ว่าจะได้กินเปล่านะ วันก่อนผม ก็ไปซื้อนะ แต่มันก็ไม่มี นะครับนั่นคือเหตุผลนะ ผมไม่รู้ว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ไหนนะแต่สถานการณ์ผมณปัจจุบันนะ เรื่องปากท้องผมยังเอาตัวรอดได้อยู่ครับ หวังว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ วิกฤต ที่ ยังสับสนว่า ชีวิตกูจะเอา พรุ่งนี้จะเอาอะไรกินดีว่า ผ่านไปให้ได้นะครับ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ ไม่ว่าจะเคอร์ฟิว หรือว่าอาหารเกลี้ยงเคี้ยวนะ หากคิดให้ดีนะครับ คิดอย่างมีสติ เราจะผ่านสถานการณ์นี้เอาตัวรอดได้แน่นอน โอเคครับหวังว่าและเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับและ จะทำคลิปใหม่ในเร็วๆนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้ ไปแล้วครับบายซ่าสวัสดีครับ